ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา มีผีเสื้อชนิดหนึ่งนะ เขาเรียกว่าผีเสื้อจักรพรรดิ มันอาศัยอยู่ตาม บริเวณภาคเหนือของอเมริกาแล้วก็ภาคใต้ของแคนาดา ถึงเวลาหน้าหนาวเนี่ยแถวนั้นมันจะหนาวจัดมากนะ อุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยผีเสื้อพวกนี้เนี่ย พอถึง พอใกล้ถึงหน้าหนาวพวกนี้ก็จะต้อง ย้ายถิ่นฐานเขาเรียกอพยพ การอพยพของสัตว์ในเวลา หน้าหนาวเนี่ยมันก็เป็นธรรมดานะ อย่างนก แถวไซบีเรียเนี่ย พอถึงหน้าหนาวนี่เราก็จะเห็นอพยพมา ที่เมืองไทยแล้วก็ต่อไป โน่นมาเลเซีย ปลาหลายชนิดก็หนีหนาวนะอพยพ ไปอยู่ทะเลที่อุ่นอย่างเช่นพวกปลาวาฬ ปลาโลมา แต่ว่าสัตว์เหล่านี้เนี่ย เป็นสัตว์ที่ ถือว่าแข็งแรงนะ อย่างน้อยก็แข็งแรงกว่าผีเสื้อผีเสื้อมันบอบบางมากเลย แล้วก็บิน ขยับปีกแต่ละทีก็ไปได้ไม่ไกลไม่เหมือนนกนะนกนี่ กระพือปีกทีนึงก็ไปได้ไกลแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการอพยพของ ผีเสื้อ ชนิดนี้เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากนะ ที่น่าทึ่งเพราะว่า เขาอพยพเนี่ย ระยะทางนี่ไกลมากเลยนะ จากตอนเหนือของอเมริกาจนถึงเม็กซิโกนี่ก็ สองพันห้าร้อย กิโลเมตรได้ ถ้าคิด คิดถึงเปรียบเทียบกับระยะทางจากกรุงเทพเชียงใหม่ก็เกือบสี่เท่าตัว สี่เท่าตัวนะ กรุงเทพเชียงใหม่เนี่ย นึกภาพเลยผีเสื้อเนี่ย ตัวเล็กๆกระพือปีกแต่ละทีก็ไม่ไกลเนี่ย แต่ว่าอพยพแต่ละทีแต่ละปีเนี่ยโห สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ใช้เวลาถึงสามเดือน จากประมาณเดือนกันยาถึง ต้นเดือนธันวานะ สองพันห้าร้อย กิโลเมตรในเวลาสามเดือนเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเดือนหนึ่ง ต้องบิน ให้ได้ระยะทางแปดร้อยกิโลเมตร หรือว่าวันละสามสิบกิโล โดยเฉลี่ย ขณะคนเราเนี่ยเดินเท้าเนี่ยนะสามสิบกิโลนี่ วันหนึ่งนี่ก็แทบจะไม่ไหวเลยนะ ธรรมยาตราเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเดิน แต่ละวันเนี่ยก็แค่สิบห้ากิโล บางปีหรือบางช่วง เดินไกลหน่อยก็ยี่สิบโล แค่นี้ก็เหนื่อยกันแล้ว ถ้าเดินสามสิบโลนี่ก็โอ้เหนื่อยมาก แต่ว่าผีเสื้อพวกนี้เนี่ย เรื่องธรรมดามากเลยนะ บิน วันละสามสิบกิโล ท่ามกลางอากาศที่ไม่แน่นอนลมแรง แดดร้อน หรืออาจจะมีฝนตก สามสิบกิโลเนี่ยนะ ถ้าคิดเป็นเมตรก็ สามหมื่น เมตร ถ้าคิดเป็นเก้าสำหรับคนเราก็ประมาณ สี่หมื่นเก้า แต่สำหรับ ผีเสื้อชนิดเนี้ย สามสิบกิโลนี่ต้องกระพือปีกกี่ครั้งนะ อาจจะประมาณ แปดหมื่น ครั้งก็ได้ แต่เขาก็กระพือปีก เพื่ออพยพในทุกวันเลยนะไม่มีวันหยุดเลย มันเป็นความอัศจรรย์มากนะ ของธรรมชาติ โดยเฉพาะเมื่อมองว่าเนี่ยผีเสื้อพวกนี้ กระพือปีกแต่ละครั้งก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่เลย แต่พอผ่านไปสามเดือนนี่เขา สามารถที่จะ เดินทาง ข้ามประเทศหรือว่า ข้ามทวีปได้นะจากอเมริกาเหนือมาอเมริกากลาง ด้วยปีก ที่บอบบางและด้วยการกระพือปีกที่แต่ละครั้งไม่ได้ไกลเท่าไหร่ และนี่แค่ขาไปนะยังไม่นับขากลับนะ พอมาถึงเม็กซิโก ประมาณธันวา อยู่พักได้ ไม่กี่เดือนนะ สองสามเดือนก็ พอถึงต้นมีนาก็ บินกลับนะ บินกลับ แต่ว่า ไปไม่ถึงที่ที่จากมานะ พอไปถึงภาคใต้ของอเมริกาก็ ก็ตายเพราะอายุของเขาเนี่ย ประมาณสัก แปดเก้า เดือนเท่านั้นแล้วก็แพร่พันธุ์ ลูกหลานรุ่นต่อไปก็อพยพต่อ จนกระทั่งไปถึง ภาคเหนือของอเมริกาเนี่ย ก็ประมาณเดือนพฤษภา ก็เรียกว่า เดินทางกันแบบ ทรหดมากนะ มันก็ไม่น่าเชื่อนะว่า สัตว์ตัวเล็กๆเนี่ยนะสามารถที่จะ อพยพ เป็นระยะทางไกลๆขนาดนี้ได้ ในช่วงเวลาไม่กี่เดือน มันชี้เห็นเลยนะว่า จุดหมายที่ยาวไกลเนี่ย สำเร็จได้ ด้วยการกระทำ ที่เล็กน้อย แต่ว่า ทำไม่หยุดนะ กระพือปีกแต่ละครั้งนี่ก็ไม่ไกลหรอกแต่ว่ากระพือปีกไม่หยุด ทั้งวันก็สามสิบกิโล กระพือปีกทั้งเดือนก็ แปดร้อย เก้าร้อยกิโลสามเดือนก็ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย กิโลถึงจุดหมาย การกระทำเนี่ยแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ย เราประมาทไม่ได้นะ เพราะหากว่าทำไม่หยุด สะสมไปเรื่อยๆเนี่ย ปริมาณมันก็มหาศาลเลยนะ มันสามารถทำให้ เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ อันนี้เป็นบทเรียนนะสำหรับ มนุษย์เรานะ ที่จริงธรรมชาติก็เป็นแบบนี้นะ หยดน้ำทีละหยด แต่ละหยดก็ไม่ใหญ่อะไรเท่าไหร่เป็นหยดเล็กๆแต่พอมารวมกันก็กลายเป็นลำธาร จากลำธารกลายเป็นแม่น้ำ แล้วกลายเป็นทะเล เวลาเราไปดูต้นน้ำเนี่ย ต้นน้ำของแม่น้ำสายใหญ่จะเป็นแม่น้ำโขง นะเจ้าพระยาแม่น้ำไนล์ ไม่น่าเชื่อต้นน้ำเขาเนี่ยมัน มันก็ เป็นเหมือน กระเป๋อเล็กๆแฉะๆ แต่ว่า ไอ้น้ำแต่ละหยดแต่ละหยดที่ทำให้ ต้นน้ำนี่มันแฉะเนี่ยนะพอมารวมกันนี่มันกลายเป็น น้ำปริมาณมหาศาลที่เราเรียกว่าทะเลได้ มันเชื่อนะนะว่า สิ่งเล็กน้อยเนี่ยหรือสิ่งจิ๊บจ้อยเนี่ยมัน เราประมาทไม่ได้นะเพราะถ้ามีมวลมากพอ มันก็ ก่อให้เกิดปริมาณที่มหาศาลและเกิดความเปลี่ยนแปลงที่มากได้ ในการปฏิบัติธรรมของเราก็เหมือนกันนะ เวลาเรา ขยื่นขยับ ไม่ว่าจะเป็นขยับมือ ขยับแขนหรือขยับเท้าเนี่ย ถ้าแต่ละขณะเนี่ยเรา เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา แม้เป็นความรู้สึกตัวขณะสั้นๆแต่ถ้าเราทำไม่หยุดทำเรื่อยๆทำทั้งวัน ทำเป็นอาทิตย์นี่ ความรู้สึกตัวมันก็จะ มาก กลายเป็นมวลก้อนใหญ่นะที่สามารถทำให้เกิด ความเปลี่ยนแปลงในจิตใจของเราได้ ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในเวลาเราทำความเพียรเนี่ย เวลาเราลงมือปฏิบัติเนี่ยก็ให้ตระหนักว่า สิ่งสำคัญเนี่ยที่จะพาเราบรรลุถึงจุดหมายเนี่ย มันคือความเพียรคือการทำบ่อยๆทำเยอะๆทำซ้ำๆ จริงอยู่นะ มันธรรมดามากเลยนะที่ว่า เราขยับมือ เราพลิกมือไปพลิกมือมาเรา ขยับขา ความรู้สึกตัวมันเกิดขึ้น อาจจะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ เรายกมือสิบสี่จังหวะอาจจะรู้สึกตัวเพียงแค่จังหวะเดียว หรือขณะเดียว เพราะว่าที่เหลือนั่นคือความหลง คือความไม่รู้เนื้อรู้ตัว เพราะว่า นิสัยของเราเนี่ยมันสะสมความหลง ความไม่รู้ตัวหรือความลืมตัวเป็นอาจิน ในขณะที่เรายกมือ ในขณะที่เราเดิน หรือในขณะที่เราตามลมหายใจเนี่ยแต่ว่าใจมันไม่รู้อยู่ไหน ใจลอยนะ หรือเราส่งจิตออกนอก ตอนที่ใจลอย ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยตรงนั้นแหละเราเรียกว่าหลง คือ ไม่รู้สึกตัว ไม่รู้เนื้อรู้ตัว เพราะว่าใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มันธรรมดามากนะ เดินกลับไปกลับมา หนึ่งชั่วโมงเนี่ย อาจจะรู้สึกตัว รวมแล้วเนี่ย ไม่ถึงหกนาที หรือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เวลาที่เราปฏิบัติ แต่ก็อย่าท้อนะ บางคนอาจจะรู้สึกตัวไม่ถึงหกนาทีก็ได้ใน หนึ่งชั่วโมงอาจจะรู้สึกตัวเป็นแค่หนึ่ง นาที ที่เลยห้าสิบเก้านาทีเนี่ย โดนความหลงมันกินไป แต่ถ้าว่าเราไม่ท้อไม่ถอยเรามีความเพียรทำไปเรื่อยๆนะ ไอ้หนึ่งนาที ที่เป็นความรู้สึกตัว มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเป็นสองนาทีเป็นสามนาทีเป็นสี่นาทีห้านาที และถ้ามันสะสมมากพอเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงในจิตใจของเราได้ ถึงแม้จุดหมายปลายทางของเราเนี่ย อาจจะไม่ใช่ยาวไกลถึงขั้นพ้นทุกข์ นะ แต่ว่า มันก็ช่วยทำให้เราเนี่ย มีความทุกข์น้อยลงได้เพราะความรู้สึกตัวเพราะสติ ที่สะสม ขณะแล้วขณะเล่าขณะแล้วขณะเล่า ใหม่ๆเนี่ยทำไปร้อย รู้สึกตัวก็แค่สิบ หรือรู้สึกตัวแค่ห้า เอาสมมติว่ารู้สึกตัวแค่สิบนะในร้อย แต่ถ้าเราทำพันมันก็จะรู้สึกตัวร้อย ถ้าเราทำหนึ่งหมื่นหมื่นก็จะรู้สึกตัวหนึ่งพัน คล้ายๆกับเวลาเรา ปาลูกดอกนะเรา ไม่แม่นนะนะไม่เคยปาลูกดอก เวลาปาลูกดอกเนี่ยร้อยครั้งก็อาจจะโดนเป้าสักสิบครั้ง ถ้าเราอยากจะ ปาให้ถูกเป้าร้อยครั้งทำไง เราก็ปาให้มากขึ้น เป็นพันครั้ง ถ้าเราอยากจะปาลูกดอกให้ถูกหมื่นพันครั้ง เราก็ปาลูกดอกหมื่นครั้ง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ยิ่งปาเนี่ยนะ มันยิ่งแม่นนะมันไม่ใช่ว่า ปาร้อยจะถูกสิบนะต่อไปปาร้อยก็อาจจะถูกยี่สิบ แล้วต่อไปปาร้อยครั้งก็ ถูกเป้าสามสิบครั้ง นะ การปฏิบัติธรรมการเจริญสติการทำความรู้สึกตัวก็เหมือนกันนะ ถ้าเราอยากให้รู้สึกตัวมากๆเนี่ย เราก็ต้องทำเยอะๆทำเยอะๆ ถึงแม้ว่าทำร้อยจะได้สิบนะ อันนี้หรือว่าคุณภาพไม่ค่อยดีนัก แต่ว่า สำหรับนักปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยอย่าไปเน้นเรื่องคุณภาพเอาปริมาณไว้ก่อน นะ ทำร้อยได้สิบ ก็ยังดีหรือทำร้อยได้ห้า แต่เราถ้าเราทำพันทำหมื่น นะมันก็จะเป็นห้าสิบมันก็จะเป็นห้าร้อย ความรู้สึกตัวที่เพิ่มขึ้น แต่ละขณะแต่ละขณะเนี่ยถ้ามากพอมันก็เปลี่ยนแปลงจิตใจของเราได้ นะ ทำให้ สามารถจะปลดเปลื้องจิตใจจากความทุกข์หรือปล่อยวางเกิดปัญญาขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยนะก็ ให้เอาปริมาณไว้ก่อน นะ อย่าเพิ่งเอาคุณภาพ หมายความว่า ปฏิบัติทั้งวันอาจจะรู้สึกตัว แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไร ขอให้ทำทุกวันทุกวันทำไม่หยุด นะความรู้สึกตัวมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันเกินเป็นการสะสม ทีแรกมันเป็นการสะสมในเชิงปริมาณต่อไปมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพ ตอนใหม่ๆทำแล้วมันฟุ้ง ฟุ้ง จะสงบ แค่ประเดี๋ยวเดียว หรือว่าหลงเสียเยอะ จะรู้สึกตัวเพียงแค่ประเดี๋ยวเดียว ธรรมดา อย่าท้อถอย แต่บางคนนะ ทำใจไม่ได้นะผมมันฟุ้งมากเหลือเกิน นะ ทำไมมีแต่ความคิดทั้งนั้น ทำไมมันไม่สงบสักที ถ้าคิดแบบนี้เนี่ย ไม่นานก็จะท้อ แต่ก่อนที่จะท้อก็จะมีความหงุดหงิดรำคาญใจทำไม นะ มันฟุ้งเหลือเกิน มันคิดมากเหลือเกิน นะ ฟุ้งมากกว่าตอนไม่ได้มาปฏิบัติซะอีก อันนี้มันก็ธรรมดาอยู่แล้วเพราะตอนที่เราไม่ปฏิบัติใจเราไปจดจ่ออยู่กับสิ่งอื่นแทนที่มันน่าสนใจเช่น โซเชียลมีเดียหนังเพลง อาหารการกินการพูดคุย หรือแม้แต่ทำงาน ไอ้พวกนี้เนี่ยมันสามารถจะ ดึงดูดจิตให้ ให้แน่นิ่งหรือว่าให้อยู่กับที่ได้ คือไม่ฟุ้ง แต่พอเราไม่มีสิ่งพวกนี้มาดึงดูดใจเนี่ย ใจมันก็เพ่นพ่านแล้ว ธรรมดา แต่ถ้าเรา ไม่มองว่าไอ้ความฟุ้งซ่านเนี่ยมันเป็นเรื่องเลวร้าย เพราะถ้าเรามองแบบนั้นเนี่ยเราจะพยายามไปห้ามความคิดพยายามบังคับจิตให้ หยุดคิด บังคับจิตให้นิ่ง ซึ่ง ยิ่งทำ ก็ยิ่งเครียด และยิ่งทำไปนานๆเข้าก็ยิ่งหงุดหงิด ผิดหวัง นะบางทีเกิดโทสะเกิดความโมโห เกิดความเครียด ปวดหัวแน่นหน้าอกปวดขาปวดสารพัด ทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณของความเป็นอาการของความเครียด เพราะว่า พยายามไปบังคับจิตมากไปและที่บังคับจิตเพราะว่า ไม่ชอบความไม่ชอบความฟุ้ง เพราะคาดหวังให้จิตมันสงบ ไปมองว่าความฟุ้งไม่ดี ก็เลยต้องพยายามกำจัดมัน แต่หลวงพ่อเทียนท่านบอกว่าเนี่ยอย่าไปห้ามความคิดนะ เพราะว่ายิ่งคิดก็ยิ่งรู้ คิดในที่นี้หมายถึงคิดฟุ้งซ่านนะรู้ในที่นี้ก็คือรู้ทันความคิดหรือรู้สึกตัว แต่แต่ก่อนเนี่ยคิดไปร้อย ก็รู้ทันความคิดแค่สิบ แต่ต่อไป คิดร้อยมันก็รู้ทัน ความคิดซะยี่สิบสามสิบ เพราะอะไรเพราะว่า สติมีประสบการณ์สติ มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น ความสามารถของสติก็คือประการนึงคือรู้ทันความคิด หรือว่ารู้ว่าคิดรู้ว่าหลง จะรู้ว่าคิดหรือรู้ทันความคิดจะรู้ทันความหลงหรือรู้ว่าหลงได้ก็ต่อเมื่อ มันมีความคิดมันเผลอคิดก่อนหรือมันมันหลงก่อน ถ้าไม่มีความคิด เกิดขึ้นแล้วสติมันจะรู้ทันความคิดได้อย่างไร ถ้าไม่มีความหลง เกิดขึ้นก่อน จะมีสติรู้ ว่าหลงได้อย่างไร และยิ่งรู้ว่าหลงมันยิ่งดีนะ เพราะว่านั่นแปลว่าความรู้สึกตัวเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการใหม่ๆเนี่ยนะ การทำเยอะๆการทำมากๆการทำซ้ำๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่นักปฏิบัติ ควรขยันทำ อย่าเพิ่งไป ไปสนใจว่า ทำไมมันฟุ้งเหลือเกินทำไมมันรู้สึกตัวน้อย นะทำไม ไม่ค่อยมีความสงบเลย ถึงแม้มันจะเกิดขึ้นน้อย แต่ถ้าทำเยอะๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันก็จะสะสม จนเป็นมวลที่เยอะ แล้วก็สามารถจะ ขับไล่ความหลงออกไปจากใจได้ แต่ก่อน ทำอะไรก็ตามหลงสักเก้าสิบรู้สึกตัวแค่สิบ แต่ต่อไปทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งมันจะรู้สึกตัวสักหกสิบเจ็ดสิบหลงสักยี่สิบสามสิบ แล้วต่อไปมันจะรู้สึกตัวสักเก้าสิบหลงแค่สิบ ไอ้ความรู้สึกตัวที่เพิ่มพูนมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราทำเรื่อยๆทำบ่อยๆทำไม่หยุด นะ แม้ว่าการปฏิบัติแต่ละครั้งเดินแต่ละเที่ยว มันจะมีความรู้สึกตัวไม่มาก แต่ถ้าเราทำร้อยทำพันทำหมื่นนะมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็เหมือนกับ ผีเสื้อนะที่กระพือปีกแต่ละทีก็ไปได้ไม่ไกลหรอก แต่เขากระพือไม่หยุด นะกระพือทั้งวัน มันก็ ไปได้ นะ วันหนึ่งก็สามสิบโล หนึ่งเดือนก็เก้าสิบ สามเดือนก็ สองพันเจ็ดร้อย สองพันห้าร้อย ยิ่งสะสมมากขึ้นปริมาณก็มากขึ้นจนกระทั่ง ถึงจุดหมายปลายทาง ให้การปฏิบัติเนี่ยนะเพราะฉะนั้นใหม่ๆอย่าเพิ่งไปเอา คุณภาพนะแต่ว่าเอาปริมาณไว้ก่อน และให้เราตระหนักว่าถ้าเราวางใจถูก นะ มันก็จะเกิดผล การที่วางใจถูกอันหนึ่งก็คือว่า อย่าเพิ่งไปสนใจเป้าหมาย นะ เหมือนกับเราเดินทางถ้าเราสนใจเป้าหมายแม้เราจะไปเที่ยว แต่ถ้าเราเฝ้าแต่ถามตัวเองว่าเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงไม่ว่าที่นั่นจะเป็น ภูเก็ตเชียงใหม่ พอเรา ถามตัวเองแบบนี้บ่อยๆพอเราไปสนใจเป้าหมายเนี่ยเราก็จะ เครียดกับการเดินทางทั้งที่ ตั้งใจไปเที่ยวแท้ๆแต่ว่ากลับเครียดซะแล้ว งั้นเราจะเดินทางได้อย่างสบายใจผ่อนคลายก็ต้อง ลืมหรือวางเป้าหมายไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปสนใจเป้าหมาย ผีเสื้อพวกนี้ถ้าเกิดว่าเขามีความคิดเหมือนคนเราเราก็คิดว่าโอ้อีกต้องไกลนะ อีกต้อง สองพันห้าร้อย กิโล วันนี้ฉันไปได้นิดเดียวเนี่ย เขาคงจะท้อนะ แต่ผีเสื้อเนี่ยบินทำระยะได้ไกลขนาดนั้นเนี่ย สองพันห้าร้อย กิโลเนี่ย เพราะเขาไม่ได้สนใจเป้าหมาย ก็กระพือไปเรื่อยๆกระพือไปเรื่อยๆ แน่นอนนะที่เขาทำเพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณ สัญชาตญาณบอกให้กระพือไปเรื่อยๆกระพือไปเรื่อยๆไม่มีคำถาม ว่าเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงแล้วก็ไม่ได้สนใจว่า อีกเมื่อไหร่นะจะถึง แต่คนเราเนี่ยมันมี สมองนะ ซึ่ง ข้อดีก็มีแต่ข้อเสียคือมันทำให้เราเนี่ย ไป คำนึงหรือคำนึงถึงเป้าหมายอยู่ตลอดเวลา พอวันหนึ่งวันหนึ่งขยับไปได้นิดขยับไปได้หน่อยก็ รู้สึกท้อซะแล้ว เพราะมันมีแต่เสียงในหัวเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง ไอ้ผีเสื้อพวกนี้มันมีเสียงในหัวนะว่ากระพือไปเรื่อยๆพือกระพือไปเรื่อยๆแต่ขณะที่เสียงในหัวคนเราคือเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง มันก็เลย บางทีเดินทางแค่ร้อยกิโลก็เลิกแล้วไม่ไหวแล้ว ถ้ามีเสียงในหัวเราเนี่ยแทนที่จะบอกว่าเมื่อไหร่เมื่อแทนที่จะถามเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง แต่เป็นเสียงที่บอกว่าทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ไม่ช้าไม่นานนะมันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นผลที่เกิดขึ้น เกิดความรู้สึกตัว นะ ได้ได้อย่างต่อเนื่อง แม้จะเผลอแม้จะหลง ก็กลับมารู้สึกตัวได้ไวแม้จะ มีความคิดเกิดขึ้นแต่ก็เห็นความคิดได้เร็ว แต่ก่อนเนี่ยคิดไปสิบเรื่องถึงค่อยมารู้ตัวว่าเผลอคิด แต่ตอนหลังนี่ไม่ทันจะ คิดไม่ทันจบเลยก็เห็นความคิดซะแล้ว และมันไม่ใช่แค่เห็นความคิดแต่มารู้จักทักท้วงความคิดด้วยเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อคำเขียนท่านพูดเมื่อเช้าเนี่ย หน้าที่ของสติคือการทักท้วงความคิด ไม่ถูกความคิดหลอกไม่หลงเชื่อความคิดไปแบบตะพึดตะพือ และไม่ใช่แค่เห็นความคิดอย่างเดียวนะเห็นความทุกข์ที่มันเกาะกลุ่มใจจนกระทั่งสามารถสลัดสลัดมันหลุดออกไปได้ เห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้น จนกระทั่งไม่ไปข้องแวะกับมัน ถ้าเราไม่ไปข้องแวะกับมันมันก็มีอะไรเกิดขึ้นนะเหมือนกับมีไฟ มีกองไฟกองใหญ่เนี่ยถ้าเราไม่ไปกระโจน เข้าไปอยู่กลางกองไฟเราก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อน กองไฟมีอยู่แต่เราอยู่ห่างมัน เราก็ไม่เดือดร้อนอะไร ไม่ได้แปลว่าต้องไม่มีกองไฟนะ เราถึงจะไม่ทุกข์ไม่ร้อน มีก็ได้แต่ถ้าว่าเราอยู่ห่างจากมัน ก็ไม่ทุกข์ร้อนอย่างใด อะไรทำให้ใจเนี่ยอยู่ห่างจากความโกรธความทุกข์เหล่านั้นได้คือสติ ทำให้เกิดระยะห่างไม่ใช่ระยะห่างทางสังคม อย่างที่เรารู้จักในช่วงโควิดนะ แต่มันเป็นระยะห่างทางจิตใจซึ่งเราจำเป็นต้องมี ซึ่งจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราเมื่อมีสติเมื่อมีความรู้สึกตัว และสติความรู้สึกตัวเนี่ย แบบนี้จะเกิดขึ้นได้ต้องเกิดจากการปฏิบัติบ่อยๆปฏิบัติซ้ำๆปฏิบัติไม่หยุด แม้จะได้ผล ทีละนิดทีละหน่อย แต่ถ้าเราไม่ไปดูถูก ผลเล็กผลน้อยนั่นนะ ทำความเพียรไม่หยุดเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิด ความเปลี่ยนแปลง ที่ คาดไม่ถึงเหมือนกัน